สวัสดีค่ะ ฉันชื่อน้ำอิงนะคะ เป็นลูกสาวคนเล็กของบ้าน ที่บ้านของฉันมีธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจที่ว่านั่นก็คือทำขนมไทยส่งขายตามร้านคาเฟ่ต่างๆนะคะ ร้านขนมไทยที่บ้านของฉันมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ ส่วนมากแล้วขนมไทยของที่บ้านก็ส่งไปขายตามคาเฟ่ต่างๆ ที่รับขนมไทยแบรนด์ฉันไปขาย แล้วก็ส่งไปขายในหลายๆที่ ตอนนี้ธุรกิจของที่บ้านเราอยู่ตัวแล้วค่ะ พ่อกับแม่ของฉันจึงให้พี่สาวของฉันนะคะ 2 คนช่วยกันทำขนม ฝีมือทำขนมของพี่สาวฉันก็ไม่แพ้แม่เลยนะคะ แม่จึงไว้ใจให้พี่สาวของฉันได้ดูแลเรื่องทำขนมค่ะ ส่วนตัวฉันแล้วนั่นแหละคะ ไม่เป็นเรื่องเป็นราวเอาซะเลย จึงทำได้เป็นแค่เพียงลูกมือ คอยหยิบจับอะไรเล็กๆน้อยๆเท่านั้นล่ะค่ะ ในครอบครัวของเราเคยคุยกันไว้ว่า อยากจะได้ที่ดินเล็กๆติดกับภูเขา เอาไว้ทำไร่สตรอเบอรี่ และเพื่อปลูกผลไม้หลากหลายชนิด พ่อกับแม่ของฉันจึงได้ไปหาที่ดินติดภูเขามานานแล้วล่ะค่ะ จนกระทั่งวันนี้ พ่อกับแม่บอกกับพวกเราว่า ตอนนี้ท่านทั้งสองได้ที่ดินตามที่หาแล้ว แต่ว่าพ่อกับแม่ต้องเดินทางไปดูที่ดินเสียก่อน เพราะฉะนั้นช่วง 2-3 วันนี้ ฉันกับพี่สาวเราจึงต้องช่วยกันทำขนมส่งให้ลูกค้ากันเอง ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ ฉันทำได้แค่เพียงเป็นลูกมือของพี่สาวทั้งสองเท่านั้น หยิบจับอะไรเล็กๆน้อยๆได้บ้าง บางครั้งก็ไปซื้อของ หรือไม่ก็ขนมไปส่งให้กับลูกค้า นี่ก็คือหน้าที่ของฉันเองค่ะ ส่วนเรื่องจะให้ไปลงมือทำขนมของฉัน คงไม่เป็นสับปะรดแน่นอน กระทั่งเวลาผ่านไปพ่อกับแม่ของฉันกลับมาพร้อมกับข่าวดีว่าที่ดินที่ไปดูเจ้าของเขาก็ขายให้ในราคาถูกๆ เพราะว่าเจ้าของเขาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ ปกติแล้วที่ดินผืนนี้เป็นของพ่อกับแม่เขา และพ่อกับแม่ของเขาก็ได้จากไปแล้ว เขาจึงย้ายถิ่นฐานไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอก เขาก็ไม่ได้อยากทำอะไรอยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้ว พ่อก็เลยบอกว่าเขาก็เลยตกลงกันราคาไม่ยาก ในที่สุด พ่อกับแม่ของฉันก็ได้ที่ดินของทางภาคเหนือมาครอบครอง แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้น พ่อบอกกับฉันว่าจะให้ฉันน่ะไปอยู่ดูแลที่นั่น และพ่อก็ได้จัดการให้คนปลูกบ้านหลังใหม่เอาไว้ให้แล้ว ตอนนี้กำลังเริ่มปลูก ก็น่าจะใช้เวลาสักประมาณ 2-3 เดือนถึงจะย้ายเข้าอยู่ได้ วันแรกที่พ่อบอกฉันนะคะ ฉันน่ะไม่อยากไปเลย เพราะปกติแล้วอ่ะ ฉันไม่เคยไปอยู่ห่างไกล ที่ไหนนานๆ ฉันไม่เคยห่างพ่อกับแม่แล้วก็พี่สาวทั้งสองของฉันเลย แต่ทำไมวันนี้ พ่อถึงได้บอกให้ฉันไปอยู่บ้านที่เชียงรายคนเดียว ฉันก็ถามพ่อไปนะคะ พ่อบอกว่าดูหน่วยก้านของฉันแล้ว พ่อว่าฉันน่ะไม่น่าจะเหมาะกับงานทำขนมไทยสักเท่าไหร่ ไม่เหมือนพี่สาวของฉันทั้งสอง พ่อจึงให้ฉันไปคุมคนงานอยู่ในไร่ เพราะฉันมีนิสัยออกจะห้าวๆแล้วก็ชอบลุย ที่พ่อพูดมาก็ถูกนะคะ เพราะว่าฉันน่ะชอบลุยชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แต่ที่ผ่านมาฉันก็ไม่เคยห่างจากพี่สาวของฉันทั้งสองเลย แต่ในที่สุดฉันก็ต้องตัดสินใจทำตามที่พ่อบอกค่ะ หลังจากที่ทางเชียงรายโทรมาบอกว่าบ้านที่พ่อสั่งให้ก่อสร้างเสร็จแล้วสามารถเข้าอยู่ได้เลย พ่อกับแม่ของฉันจึงส่งฉันไปที่เชียงราย วันแรกที่ฉันมาถึงบ้านที่เชียงราย ฉันเห็นบ้านหลังเล็กๆไม่ใหญ่มาก แต่ดูอบอุ่น ฉันรู้สึกชอบบ้านหลังนี้ขึ้นมามากเลยทีเดียวเลยค่ะ เพราะบรรยากาศรอบๆมีภูเขาและลำธารผ่าน มองไปทางไหน ก็เจอแต่ไร่สตรอเบอรี่ แถมมีต้นลิ้นจี่ที่ปลูกแซมเอาไว้บ้าง อ้อ แล้วก็มีต้นลำไยด้วยนะคะ แต่หลักๆแล้วที่ไร่นี้จะเป็นสตรอเบอรี่ซะส่วนใหญ่ ฉันสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดอย่างเต็มที่ เนื่องจากอากาศที่นี่ไม่ร้อนเหมือนที่บ้าน ขณะที่ยืนมองรอบๆบ้านอยู่นั้น พ่อกับแม่ก็เดินมาทักทางข้างหลังฉัน แล้วถามฉันว่า เป็นยังไงบ้างลูก ชอบไหม แม่เลยถามฉัน ชอบค่ะแม่ ชอบมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย ฉันส่งยิ้มให้กับแม่ แล้วก็พ่อ พ่อพูดขึ้นมาด้วยนะคะว่า พ่อว่าแล้วต้องถูกใจเราแน่ๆ เห็นไหมล่ะ เชื่อพ่อหรือยังล่ะ หลังจากที่เราสามคนยืนสูดอากาศกันอย่างเต็มที่นั้น พ่อก็บอกกับฉันว่า บ้านหลังนี้และที่ดินในไร่ พ่อให้ลูกทั้งหมดนะ ขึ้นอยู่ที่ว่าลูกอาจจะดูแลและบริหารที่นี่ยังไงก็แล้วแต่ลูกเลย ฉันดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ยินคำพูดที่พ่อยกไร่นี้ให้กับฉัน ฉันดีใจมากๆ และแม่กับพ่อก็จะอยู่เป็นเพื่อนฉันอีกแค่ 2-3 วัน พ่อกับแม่ก็จะกลับ เหลือเพียงฉันอยู่ในไร่นี้เพียงคนเดียว ถ้าไม่นับรวมคนงานอีก 3-4 คนด้วยแล้ว หลังจากที่พ่อกับแม่กลับไป ฉันก็ได้ออกปั่นจักรยานสำรวจรอบๆไร่อีกครั้ง ขณะที่ฉันปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ ฉันก็เห็นมีคนงานอยู่คนหนึ่ง ฉันจะเข้าไปถามเขา เขาบอกกับฉันว่าเขาชื่อว่านาคิน เป็นคนงานที่อยู่ในไร่นี้มาหลายปีแล้ว แต่พอเปลี่ยนเจ้าของใหม่นั่นก็หมายถึงพ่อของฉัน เจ้าของใหม่เขาจึงจ้างเขาไว้อีก ฉันพูดกับนาคินอยู่สักพัก ก็ได้ความว่าบ้านของเขาอยู่ไม่ห่างจากที่ไร่ของฉันมากนัก จากวันที่ฉันได้คุยกับเขาวันแรก เราก็เริ่มรู้จักกัน แล้วก็คุยกันถูกคอมากขึ้น ฉันกับพี่นาคินเราได้เจอกันอยู่บ่อยๆ พี่เขาก็สอนฉันทำไร่ทุกอย่าง อะไรที่ฉันไม่ได้รู้จักมา ฉันก็ไม่ได้เรียนรู้จากพี่นาคินนี่แหละค่ะ แล้ววันนี้แม่ของฉันก็ส่งขนมมาให้จากกรุงเทพเพื่อที่จะเอาไปแบ่งปันให้กับเขากินด้วย ฉันไปที่บ้านของพี่นาคิน แล้วฉันก็เห็นเขากำลังอยู่กับควายตัวโตในคอก นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ฉันได้เห็นควายตัวเป็นๆและตัวใหญ่ขนาดนี้ ฉันตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ พอฉันเดินเข้าไปลูบหัวมันใกล้ๆครั้งแรก ฉันก็ได้สัมผัสว่าควาย มันก็แปลกๆนะคะ แต่พอลูบหัวมันไปลูบหัวมันมาสักพัก ฉันก็เริ่มคุ้นชินกับมัน และพี่นาคินก็บอกว่ามันชื่อเจ้าจิ๋วเป็นควายเผือกของพ่อเขาค่ะ เราพูดคุยกันไปพูดคุยกันมา พี่เขาก็เลยบอกว่า อยากให้ฉันได้ลองขี่ควายดู จะได้รู้สึกถึงความรู้สึกแปลกๆใหม่ๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ฉันจึงบอกว่าฉันอยากจะลองขี่ควายดูบ้าง และพี่นาคินก็พาฉันขึ้นไปขี่ควาย ไปที่ลำห้วยเล็กๆ เพื่อที่จะพาเจ้าจิ๋วไปอาบน้ำ ฉันรู้สึกว่าฉันหลงเสน่ห์เจ้าจิ๋วแล้วล่ะค่ะ และเสน่ห์ความเป็นชีวิตบ้านๆ หลังจากวันนั้นฉันก็แวะไปหาเจ้าจิ๋วแล้วก็พี่นาคินอยู่ที่บ้านอยู่เป็นประจำ นี่แหละค่ะชีวิตใหม่ของฉันที่เชียงรายที่ฉันได้สัมผัสมา